โอ้โหนะครับ นะฮะขอต้อนรับกลับมาสู่รายการของเรานะครับเข้ามาทีเดียวก็มานั่งกันอยู่แล้วนะฮะทั้งห้า
โอ้เต็มจอเลย
อ่า
ท่านด้วยกันนั่ง
ครับ
อืม
อยู่เต็มเลยทีเดียวคุณกุยนี่หน้าตา
ฮะ
ฮะ
เขาเรียกว่าอย่างนี้เขาเรียกว่าหน้าอะไรฮะหน้ากระริมกระเรีย
อ่าหน้ากระริมกระเรียมีความสุข
อ่า
ผมก็หน้าอย่างนี้แหละเวลาคุยกับพวกพี่ก็หน้าอย่างนี้แหละ
ถามว่ามันสดชื่น
นะก็ดูดูแบบว่าดูแบบ
รู้สึกสดชื่น
อืม อ่
กระชุ่มกระชวยเป็น
น้องเขา
า
พิเศษ
บอกตื่นเต้นเมื่อกี้ได้ยินว่า
ทำไมทำไมอยู่อยู่ที่บ้านเจอหน้าเมียแล้วมันมันห่อเหี่ยวหรือยังไง
โอ้โหจบเลยอีกแล้ว
ฮะ ฮะ
เมียคืออะไรพี่
เมียคืออะไรดูดูมันพูดดูมันพูดอ่ะนะฮะ
เออพูดดีนะ
อันดับแรกเลยขอขอต้อนรับน้องๆทุกท่านก่อนแล้ว
เดี๋ยวแนะนำตัว สวัสดีอ่าสวัสดีน้องๆ
สวัสดี
กันนะสวัสดี
ทุกคนนะ
ครับ
ทุกท่าน
ครับทั้ง
สวัสดีครับ
นะครับสวัสดีทุกท่านเลยทำไมทำไมต้องนั่งนั่งนั่งเอียงไปทางเดียวกันหมดเลยนั่งอย่างนี้หมดเลย
ห้าท่านนั่ง
คุณจะให้เขานั่งอย่างนี้ไง
เออนั่งงี้ก็ไม่ไหวเลยพี่
ฮะ
ห้องมันอยู่งี้ก็ต้องนั่งอย่างนี้ดิ
ปิ้งไก่ไงก็ปิ้งไก่อ่ะเออ
อ๋อ
อ่า
อ๋อกลัวกระโปรงมันเปิดเปิดใช่ไหมอ๋อใส่ใส่เกงสีไหนสีอะไรกันบ้างใส่เกงในสีอะไรกันบ้างพี่อยากรู้
สาวๆ ใช่สาวๆก็ต้องมีวิธีนั่ง
ฮะ
ไม่ใส่
ฮะ
ไม่ใส่เมื่อกี้คนนี้บอกว่าตื่นเต้นไม่รู้จะพูดอะไร
ใครไม่ใส่ อ่า อ่า
น้องเฟิร์สบอกโอ้โหตื่นเต้นนี่โอ้โหขนลุกไปหมดเลย
อ่าตกลงไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่
อ๋อเหรอ อ๋อมันร้อนมันเหนอะใช่ไหมอ๋อ ว่าไงว่าไง เอาไม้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 หนีมาเดี๋ยว
อ่ะไม้มานี่ไม้ไม้อ่ะไม้อ่ะเดี๋ยวให้แนะนำตัวก่อน
อ่ะ เดี๋ยว อันดับแรกให้แนะนำแต่ละท่านก่อนแล้วกัน
ด้านนู้นก่อนก็ได้พี่
นะครับ
ด้านนู้นใกล้ๆคนใกล้
อันนี้ เอาเอาคนนี้ก่อนแล้วกันอ่ะท่านนี้ก่อนแล้วกันอ่ะ
อ่า อ่ามา
สวัสดีค่ะ ชื่อจุ๊บจิ๊บนะคะรัตดามาสิงห์พรหมค่ะจีเอ็นดี
อืม ครับผม
สิบห้า นะคะ
อ่า
ครับ
อ่านะกดไลค์ให้น้องกันด้วยนะครับ
อืม อ่า
สวัสดีค่ะ ชื่อแบมโบนะคะจี
อืม
เอ็น ดี สิบสาม ค่ะ Lucky Number ค่ะ
อ่
อ่
อืม
า lucky
า
จำง่ายจำง่าย
number
สวัสดีค่ะ วลิศราโพธิยานนท์เมบีนะคะ หรือเมบีแม่ให้มาค่ะ
เฮ้
จี เอ็น ดี สิบสี่
ย
ค่ะ
อ่า
อืมเมบีนะ
อืม
มีดีได้ให้มา
สวัสดีค่ะสัจจีรัตนปัญญาค่ะ
อ่า
ชื่อเมย์ค่ะ J จี เอ็น ดี สิบค่ะ
สิบ
อืม
สวัสดีค่ะ เฟิร์สค่ะ จี เอ็น ดี ศูนย์สาม ค่ะ
อ่
ครับอื
อืม
านะครับอ่ะแนะนำตัวทั้งหมดละ
มอ่ะ เรียบร้อยละเรียบร้อยละ
ห้าคนเมื่อกี้เมื่อกี้จะถามใช่ไหมว่าชื่อ
ถามชื่อก่อนไหม
ชื่อชื่อมีความหมายอะไรเมื่อกี้แบมโบแบมโบแบมโบหน่อยเอา
แบมโบ
อ่า
ไหนไหนอ่ะแบมโบแบมโบอ่ะ
ไม้ไม้ให้แบมโบหน่อย แบมโบแปลว่าอะไรจ๊ะแบมโบ
ถ้าเอาแบบจริงๆเลยใช่ไหมคะ
เออ
อ่า
ก็คือพ่ออยากให้ชื่อ
แล้วถ้าไม่จริงอ่ะเดี๋ยวถ้าไม่จริงอ่ะถ้าไม่จริงอ่ะ ฮะ
ถ้าไม่จริงคนอื่นก็ต้องคิดว่าตั้งขึ้นมาเองแต่จริงๆแล้ว
อ่า
อ๋อ
คือพ่อคุณพ่ออยากให้ชื่อแบมคุณแม่อยากให้ชื่อโบ
อ๋
เฮ้ย
แล้วก็ทะเลาะกันด้วยความที่ว่าทะเลาะกันก็เลยไม่รู้ว่าจะเรียกว่าอะไรซึ่งปัจจุบันเนี่ยที่บ้านก็คือพ่อเรียกแบมแม่เรียกโบ
อ อืม อ๋อ
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลย
เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยค่ะตั้งแต่เกิดเลย
อ๋อนี่เพิ่งเคยเจอเหมือน
เหรอ
ใช่
กันนะ
เออ
เพิ่งเคยเจอนะอันนี้ถ้าพ่อ
อืม
ชื่อคุณพ่ออยากเรียกแบมแม่อยากเรียกโบนี่ที่ถ้าถ้าแม่อยากเรียกตึงไม่เป็นแบมตึงเหรอ ฮะ
ก็ต้องเป็นอย่างนั้นไง
เออ
เฮ้ยเอออ่ะแล้วเพื่อนเพื่อนเรียกอะไรเพื่อนก็เรียกแล้วแต่คน
ใช่ไหม เออเพื่อนเรียกอะไรเพื่อนเรียกอะไร
ส่วนใหญ่เรียกแบมค่ะเรียกแบมใช่ค่ะ
ส่วนใหญ่เรียกแบมที่แรก
คุณแม่แพทเรียกอะไรดีแม่แพทเรียกอะไรน้องแบมโบนี่จะเรียกแบมหรือโบดิ
เรียกแบมน่าจะดีกว่า
เรียกแบมแบมดูจะเหมาะกว่าใช่ไหม
อืม ก็
เรียกที่รักก็ได้นะคะ
อุ้ย
โหสะดุ้งเลย
ไหน
ช็อตช็อต
เฮ้ยเฮ้ย
ไฟช็อตไฟช็อตไฟ
เฮ้ยเฮ้ย
ไหนไหนเอามา
เจอของจริง
สิบเดิมสิบเดิม
ไม่ใช่
อ๋อ
พี่พี่พี่แมวเพชรนี่เขาเป็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนใจดี
อ่า
อืม
เป็นคนใจอ่อนเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเนี่ยพอ
ฮะ เต็มที่
มีมาพูดอย่างเงี้ยมีมาพูดก็เรียกว่ามาพูดแบบ
อ่า
เอาใจนิดนึง
ให้หมด
ให้หมดนะฮะ
ฮะ
ป๋าอยู่แล้ว
เมื่อวานเมื่อวานลูกขอกินไอติมหางเสือ
เป็นไงพี่โอ้ไม่ไม่ไม่แพงนิดเดียวไม่กี่บาท
บอกซื้อไปแดกให้หมดนะ พูดลูกนี้
รักลูก แล้วกับน้องแบมแบมบัว
อ่าก็ สิบพอไหมจ้าเสียงจะเป็นคนละโทน
อ่านะครับ
อบอุ่นเหลือเกิน
แล้วเมื่อกี้ใครบอกอะไรนะเมบีเมบี
อีกคน อีกคนนึงอ่ะเมบีไหนเมบี
เมบีแม่ให้มานี่ให้แม่ให้
หรอค่ะ
นี่พ่อพ่อตั้งชื่อเมย์แม่ตั้งชื่อบีเปล่าอย่างเหมือน
อะไรมาจ๊ะ เออเออ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
กันเปล่า อืมไหนไหนที่มาเมบีนี่คือชื่อตั้งแต่แรกเลยป่ะตั้งแต่เกิด
เมย์ค่ะ
อืม
ชื่อเมย์
ใช่
แล้วบีนี่คือมาทีหลัง
แต่ว่า ใช่ค่ะ
อืม
เขาแบบ
เพิ่มความเก๋ไปไงเม
ฮิตชื่อสอง
ใช่กิ๊บ
บี
พยางค์กัน
เก๋อะไรอย่างงี้
อ่า
นะ
ใช่
แล้วแม่ให้มานี่ความหมายมันคืออะไรฮะ
อ่าอะไรแม่ให้
ก็ตรงตัวเลยค่ะ <laughs> พี่
อย่าอย่าเป็นอย่างที่พี่คิดนะ
อะไรอะไร
คิดว่าอะไรอะคะ
มันต้องดูขนาดนี้
พี่พี่คิดว่าอะไร
น้องเมย์ไง
แสดงว่าเขาเนี่ยธรรมชาติเป็นอะไรอย่างนี้เขาไม่ต้อง
เออแมวแมวคิดว่าอะไร ไม่พูดตรงกับแมวคิดว่าอะไร
น้องเมย์
ฮะ
ใช่ตามนั้นเลยค่ะ
พี่คิดน้องก็ถามเนี่ยน้องก็เป็นคนเปิดเผยเขาถามว่าพี่คิดอะไร
ก็คิดว่าน้องไม่ได้ทำอะไรมาเติมแต่งอะไรมาไง
เอ อ อ๋อแม่ให้มาโดย
แม่ให้มา
ใช่
ธรรมชาติ
ไม่ให้มา
ธรรมชาติ
เออพอพอจะบอกมิติ
อ่า ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า natural sebum อ่า
เออ
natural
อืม
พอพอจะบอกมิติพี่พี่แมวหน่อยได้ไหมจ้าน้อง
เดชน์สรุป
ฮะอ่า
เมบีพอจะบอกบอกมิติส่วนตัวให้พี่แมวได้รับทราบหน่อยไหม
โอ้โห ตัวเองก็อยากรู้หรือเปล่า
มิติส่วนตัวหมายถึงสัดส่วนนะคะ
สัดส่วนจ้าสัดส่วนสัดส่วนสัดส่วนแมวแมวเดี๋ยวให้แมวแมวเขาเขาเรียกเนี่ยพี่แมวนะเขา
สัดส่วน
โหเป๊ะเลยนะเคยแล้วอ่ะ
ทาย เขาทายน้องใครไม่รู้จำจำชื่อไม่ได้
เออ
ทายถูกทุกข้อ
อืม
ทั้งสามสัดส่วน
นะเดี๋ยวรบกวนยืนนะรบกวนยืน
อ่า อ่ารบกวนยืนนิดนึงอ่า
สัปดาห์ก่อนนี่พี่ติ่งทายถูกหมดเลยนะ
กล้องอ่ะกล้องกล้องช่วยจับน้องเมบีหน่อยแล้วเดี๋ยวให้แฟนๆกดไล
อ่า
รบกวนหมุนนิดนึงนะฮะ
ค์มาเยอะ เออฮะ
อันนี้นี่จีนดีเบอร์อะไรฮะ
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่โหคนบวชกันเต็มเลยโอเค
สี่
ครับเป็นไงดูคุณแม่เพชรดูแล้ว
ฮะ
กะ
เท่าไหร่
ฮะ
สัดส่วนสัดส่วน
ถามให้แม่เขาชื่อมรกตด้วย
น้องเขาไม่รู้จักเราเรามรกตอ่ะ
อ๋อ รุ่นเก่า
เออเก่าเกิน
อ่าหูสัดส่วนเหรอ
เออ
สามสิบเจ็ดอ่ะ
โอ้สามเจ็ดเลยเหรอ
อ่าสามสิบเจ็ดเอล
เออ
เอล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 
ยี่สิบ ยี่สิบห้ายี่หกยี่หก
อ่า
เอลยี่สิบหก
สี่หกสะโพก
อืม
สะโพก
สามห้า อืม
ดินระเบิด
ผิดไปนิดเดียวค่ะ
ผิดนิดเดียวคือ
อ่าเห็นไหมผิดนิดเดียว
เอลยี่สิบห้า
โอ้โห
เอลยี่
อุ้ยเมื่อกี้จะยี่สิบห้าอยู่แล้วแต่ว่า
ยี่เอวยี่ห้าแล้วเออ ที่เหลือถูกหมด
ที่เหลือถูกหมดเห็นไหมพี่
ใช่ค่ะ
เป็นไงเชื่ออย่างสายตากูเออ
ติ่งนี่ตานี่คมกริบเป็นเหยี่ยวเลย
ทึ่งไหมทึ่งไหม
ฮะ
ทึ่งไหม
เก่งมากเก่งมาก
เพราะตอนเด็กๆผมดูบ่อยพวก
แสดงว่าใช้งานบ่อยดูบ่อยใช่ไหม
นวลนางพวกอะไรเงี้ยมิติล้ำลึก
โนนามันไม่เหมือนกันนี่อ่าน เอฟ เอช เอ็ม
เอฟ เอช เอ็ม
อ่า
นะเพราะน้องเนี่ยเขาลงเคยลง เอฟ เอช เอ็ม มาแล้วเมื่อสักประมาณปลายปีก่อนใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอ
ลงลงสองเล่มพี่จำได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
แบ่งแบ่งเป็นสองภาค
อ๋อนี่ไทยไทยลงมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
มีมีหน้าปกขาวกับหน้าปกดำ
ใช่ค่ะ
อ่าหน้าปกขาวหน้าปกดำไม่ไม่ทราบว่าอยู่อยู่เซตเดียวกันหรือเปล่าจ๊ะน้องน้องที่มาด้วยกันหรือหรือคละกัน
คละกันค่ะ
คละกันใช่ไหมอ่าดูเอฟ
อืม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 
เอช เอ็ม เล่มนั้นผมเก็บไว้ดีเลยผมเก็บห่อไว้เลย
เหรอฮะแล้วไม่เอาออกมาอ่านเลย
เปิด
อยู่ในห้องน้ำ
เปิด เปิดได้ทุกหน้า
เอาเดี๋ยววันหลังผมไปบ้านคุณโบคนยิ้มอ่านด้วยนะ
ปกติ ฮะ
คุณเล่นเดี๋ยวแซวน้องเขาเล่น
อ๋อเหรอ
อ่ะคุณกุยเปิดอกเปิดอกคุยมาเปิดอก
อ่ะ ก็ คุยหน่อยคุยหน่อยถามถามว่ามา
อันนี้เอาเอางี้ก่อนเอาตอนแรกเอาเป็นแบบว่าทำอะไรกันอยู่บ้างอะไรยังไงเรียนหนังสือหรือทำงานหรือเป็นพริตตี้หรืออะไรก็
อะไรนะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยปัจจุบัน เออ
เออ
ว่าไป
เออเออ
เออ
เอา
ทำงานทำการหรือว่าเรียนหรืออะไรทำทำอะไรกันอยู่
น้องเฟิร์สก่อนแล้วกัน
ไล่มาเลยไล่มาเลย
อ่ะเฟิร์สมาด้านนี้
เฟิร์สน้องเฟิร์สน้องเฟิร์สเริ่มจากน้องเฟิร์ส
ส่งไมค์มาหน่อยจ้ะ
ตอนนี้นะคะยังไม่ได้ทำอะไรค่ะเพิ่งเรียนจบค่ะ
อืม อืม
อื
รองานรองานประจำอยู่อะค่ะ
ม
อืมอืม
อ่านะ อยากทำอะไรเป็นพิเศษไหม
เออ
จริงๆอยากเปิดร้านเสื้อผ้าเป็นของตัวเองนะคะตอนนี้กำลังศึกษาเกี่ยวกับการทำ
อื ม
ดีมาก
เสื้อผ้าอยู่อะค่ะ
อืมแ
อืม
อืม
ต่พูดถึงพวกขายของเนี่ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้ลงทางหน้าเพจอะ
ต้องขายของถึงจะรวย อ่า
โอ้โหถ้าติดตลาดนี่
ใช่
ขายดีนะ
อืม
อืมศึกษาอ่ะต่อไปครับน้องเมย์อ่าเมย์
อ่ะ ต่อต่อต่อ น้องเมย์เฉย
นี่
อืม
เมย์
ค่ะ
ๆเมย์เฉย
เฉยๆกับเมย์บีอ๋อหรือว่าชื่อตรงกันคนนั้นใช้เมย์บี
เมย์บีไงก็ดูว่าเมย์ไหนอ่ะนะเออเนี่ยเมย์เฉย
เออ อ่าเมย์ตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
เรียนค่ะ
ๆเรียนอยู่จะจบยังจ๊ะ
เรียน
ยังค่ะ
ยังนะอืม
ปีอะไรแล้วครับปีอะไรละ
ปีสองแล้วค่ะ
คณะอะไรครับ
นิเทศค่ะ
เพิ่งปีสองเอง
อืมปีสอง
drop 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 ไว้
อ๋อ drop ไว้
<laughs> drop ไว้ก่อนก็เลย
นะครับ
อ่า
ศึกษาอยู่
นิเทศนิเทศอ่ะเมบีเมบี
ครับผมอ่ะต่อ เมบี
ค่ะก็ยังศึกษาอยู่ค่ะ
ครับผม
อืม
อืม
ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าค่ะ
โอ้โห
อืม
นะฮะ
แถวบ้านพี่เลยเนี่ย
ฮะ
นี
อ๋อบ้านอยู่ดินแดง
่
ทำไมตาพี่มันขยิบขยิบอะไร
อืม ฮะอะไรนะเป็นประกายปิ๊งปิ๊งใช่ไหม พี่จอมก็ขับรถไปวนบ่อยแถวนั้นตอนนู้นไปรับ
ไม่เมื่อก่อนเมื่อก่อนหมามันจะแบบมันจะวนมันจะมันจะมันจะ
สัปดาห์ที่แล้วพี่บอก
จะเข้าว่าไง
ภรรภรรยาผมจบหอนค้า
ฮะ อ่า
พูดตรงเลยไม่มีปัญหาหรอกเออ
ไม่มีไม่ไปเรียนคณะอะไรอยู่
เรียนมนุษยศาสตร์ค่ะเป็นสาขาภาษาอังกฤษค่ะ
มนุษยศาสตร์
อืม
มนุษยศาสตร์นี่เขาเรียนเกี่ยวกับอะไรแบบว่าศึกษาความ
เรียนให้เป็นมนุษย์
เออนะก็มนุษยศาสตร์
โอ เคพวก
<laughs> หนู
ศาสตร์แห่งความ
พี่น่าจะต้อง
ล้อเล่นหนู
เป็นมนุษย์
เรียนนะ
ล้อเล่น
พูดถึงพวกเราเนี่ย ไม่ค่อยเป็นมนุษย์เท่าไหร่
อืม
ศึกษา คือศึกษาความเป็นมนุษย์อ่ะ
อ่ะ
ปีปีอะไรแล้วนะ
ปีสุดท้ายแล้วค่ะ
ปีสุดท้ายแล้วปีสุดท้ายแล้ว
อืม
อืม
นะครับ
นะครับ
อืมแบมโบ
แบมโบ
แบมโบใช่ไหมคะ
อืม
ฮะ
ตอนนี้ทำพริตตี้ เอ็ม ซี ถ่ายแบบอีเวนต์ทั่วๆไปค่ะ
ครับ อืม
เสียงได้เสียง
แล้วก็
เสียงเสียงได้นะเสียงกับจังหวะการ
ได้
อืม
หน้าคุณ
พูดอ่ะ
พริตตี้เป็นเอ็
แล้วก็
คุณคุณระบุผม
มซี
เออ
นึกไม่ออกหน้าเหมือนเคยเจอที่ไหนเลย
ผมก็เคยเจอนะ
ต้องเคยเจอหนูอยู่แล้วเพราะหนูทำอีเวนต์ทั่วๆไป
เออ
เออ
เยอะ
เออ
เออ
แยะ
พี่ว่าต้องเคยเจอแน่
เออเ
อืมเจอ
เลย
คยเจอพวกโรคจิตไหมเวลา
แน่นอน
เออเออเออ
เวลาไปยืนทำพริตตี้อย่างเงี้ยมีไหมมีมีประสบการณ์มี
เยอะมากเยอะ
เยอะเหรอ
ไหมมีอะไรมาเล่าให้ฟังนิด
มาก
เป็นไงเป็นไงบ้าง
นิดนึงไหม
ใช่จะจะเป็นโรคจิตแบบเออทำเหมือนเป็นตากล้องอะไรอย่างเงี้ยมาแบบมาขอถ่ายแต่จริงๆเขาถ่ายวิดีโอไม่ได้ถ่ายรูปเราเขาก็จะยืนอยู่อย่างนั้นอะประมาณแบบครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งซึ่งเรา
เออ ครับ อื ม อืม
อืม
ก็ไม่ได้แบบอยากยืนด้วยอืม
อืมเคยเห็นแล้วแล้วแล้วอย่างนี้แล้วอย่างนี้ได้ได้เห็นเงี้ยนะนะอย่างนี้อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ไปไปจ้องไปจ้องอย่างเงี้ยอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเออเอออย่างเงี้ยแหละ หน้าหน้าแนวนี้นี่ใช่เลย
ผมก็จะไปยืนแบบ
หนูนี่คิดหนักเลยนะ
ไม่ให้มีพิรุธไง
นี่สองสอง สอง
เออ
แล้วก็ตอนนี้มี
ยืนให้มี
plan ค่ะเอ่อเกี่ยวกับการทำเอ่อขายของออนไลน์เป็น
ครับ
อืม
พวกเอ่ออาหารเสริมลดน้ำหนักรวม
ครับผม
อ่า
ไปถึงอาหารอาหารไทยด้วยที่แบบกำลังจะทำ
อ่าอ่าครับ
มีอาหารหมาให้คุณกุยสักกระป๋องไหม
ใช่
ฮะ
ผมมีอยู่แล้วเต็มบ้านเลยตอนนี้เออ
ครับผม
อืม
อ่ะแล้วได้ยินที่พี่จอมเขาพูด เมื่อเมื่อเบรกที่แล้วไหมที่ว่ามีแม่ค้าเนี่ยเสียบไก่ คนดูเป็นแสนเนี่ย
อ๋อ
เรามี
ทำไมอ่ะ
อันนั้นเคยดูแล้วเคยดูแล้วค่ะ
จะมีไลฟ์มีอะไรแบบนั้นบ้างหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะถ้ามีแบบโปรเจกต์ออกมาคือทำแน่นอน
อืม
ต้องรอติดตามกัน
ครับผม
อืม
อ่ะ
อ่ะอีกท่านหนึ่งจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บ
ท้ายสุดท้ายอีกท่านหนึ่ง ชื่ออะไรนะอีกทีนี้
จุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บ
จุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บเมื่อกี้ยังไม่ได้ถามที่มาเลยจุ๊บจิ๊บนี่คืออะไรจ๊ะ
อืม
ก็ตอนแรกชื่อจิ๊บค่ะ
เอาจิ๊บเฉยๆก่อนอืมแล้วก็
ใช่ แต่ว่าจุ๊บจิ๊บก็คือเหมือนกินเยอะกินบ่อยกินจุ๊บจิ๊บกินจุกจิก
อ่า จิ๊บจุ๊บจิ๊บเอ
แต่ดูหุ่นแล้ว
อ
ใช่
ไม่น่ากินเยอะนะ
นั่นน่ะสิ
ฮะ
เออ
เผาผลาญดี
ครับ
เพื่อนอาจจะตั้งให้ไงเห็นกินเยอะ
ออกออกกำลังกายบ่อยค่ะ
อืม
อ๋อ
ตอนกลางคืน
เฮ้ย
อ่ะ
เอาแล้ว
ไปเต้นไปเต้นนี่เหรอฮะ
วาย
ใช่ใช่ไปเต้นไปเต้นไป
ฟิตเนสฟิตเนสอะไรเงี้ยเหรอ
อืม
เต้นไปเต้น
อ๋อติดดิ้น
พอเลิกงานแล้วก็ไปไงใช่
ครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนกลางวันมันร้อนเรา
ไหมตอนกลางคืนไง
เขาทำงานอะไรฮะทำงานอะไรฮะ
ต้องออกกำลังกายตอนกลางคืนค่ะ
หรือว่าเรียนอยู่
ก็เอ่อเพิ่งเรียนจบหมาดๆเลยค่ะ
หรือว่าเรียนอยู่หรือว่ายังไง
ครับ
ยังไม่ได้รับปริญญาเดี๋ยวจะรับ
อืม
อืม
ครับ
ปลายปีนี้ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็รับพริตตี้ทั่วไปนะคะฟรีแลนซ์ถ่ายแบบเหมือนกับแบมโบค่ะ
อืม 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 อ่ะโอเคเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้ไว้สักครู่หนึ่งก่อน
อ๋อ ครับ
นะได้ได้ให้น้องเขาพักนะฮะให้พักดื่มน้ำอะไรกันสักนิดหนึ่งพักหายใจหายคอกัน
อืม ครับ
นะให้ท่านผู้ชมนี่ไปแวะเข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำปัสสาวะอะไรก็ว่าไปนะสักแป๊บเดียวนะไม่กี่วินาที
อืม ครับ สถานะสถานะเดี๋ยวกลับ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา
มา อ่าโอเคครับ
อ่า